สวัสดีค่ะ พบกับจูนนะคะ กับเพจองศาที่หายไปค่ะ วันนี้ขอถามนะคะว่าใครคะที่มีความกลัวในใจกันบ้างเอ่ย จูนเชื่อว่าทุกคนนะคะมีความกลัวในใจค่ะ ไม่มีใครหรอกค่ะที่ไม่กลัวนะคะ ถ้าสมมติว่าคือมีนะคะ คนที่ไม่กลัวเนี่ยกลับเป็นอะไรที่แบบเสียชีวิตง่ายมากๆเลย เพราะว่าเขาไม่มีความกลัวในใจนะคะ ความกลัวเนี่ยค่ะ มันเป็นอะไรที่เหมือนรางวัลให้กับชีวิตนะคะ ทำให้เราเนี่ยเรียนรู้ที่จะแบบเอ่อระวังตัวเองมากขึ้นนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยเราจะกำจัดความกลัวได้อย่างไร คือการกำจัดเนี่ยค่ะ มันแบบ จูนคิดว่าเป็นการทำความเข้าใจกับความกลัวของเรามากกว่า เพราะว่าความกลัวเนี่ยค่ะ นอกจากจะเป็นแบบของขวัญให้เราแล้วเนี่ย ก็ยังเป็นอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ของความสำเร็จของเราด้วยนะคะ แล้วการกำจัดความกลัวเนี่ยคือทำยังไงก็คือเราต้องมีความสุขค่ะ คือเราเนี่ยที่เราหลีกหนีความกลัวก็เพราะว่าเราเนี่ยอยากจะหนีจากความไม่สบายใจนะคะ เราก็จะต้องทำการลดแล้วก็กำจัดความกลัวที่เป็นกุญแจ คือลดได้เนี่ยจะเป็นกุญแจสู่ความเป็นมนุษย์ แล้วก็บรรลุศักยภาพสูงสุดเลยค่ะ ความต้องการมีตัวตนเนี่ยนะคะ ก็คือต้องการใช้ศักยภาพอย่างเต็มที่ บุคลิกเนี่ยก็คือพรสวรรค์ แล้วก็ความสามารถ ความสนใจ การเรียนรู้ศักยภาพในแบบของตัวเองนะคะ บางคนเนี่ยก็จะกลัวการขายนะคะ แต่ว่าการขายเนี่ยมันไม่ได้เป็นการสร้างความต้องการใหม่นะคะ แต่ว่าเป็นการซื้อสินค้า เพราะว่าช่วยบรรเทาความไม่พอใจในตอนนี้ ไปสู่ความพึงพอใจที่คาดหวังไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าเนี่ยเขามีความต้องการอยู่แล้ว แต่เขาอะกำลังไม่ได้พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ไงคะ แล้วการที่เราเสนอสินค้าเขาเนี่ย แล้วเขาไม่ซื้ออะค่ะ เป็นเพราะว่าเขาสัมผัสได้ถึงความเสี่ยง แล้วเขาก็กลัวด้วยว่าเขาจะไม่ได้รับความพอใจหรือว่าประโยชน์จากสินค้าที่เขาเลือก เขากลัวเลือกผิดค่ะ กลัวคนไม่เห็นด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราจะขายนะคะ ก็คือให้เราอะทำให้ลูกค้าเชื่อว่าสินค้าของเราเนี่ยดีกว่าเอาเงินไปใช้อย่างอื่น แล้วก็ตัดสินใจถูกต้องได้แล้ว ตัดสินใจถูกต้องแล้วนะคะ คือการใช้การรับรองจากบุคคลที่มีชื่อเสียงเนี่ย หรือว่าได้รับการนับถือนะคะ ผู้สินค้าในแง่ดีเนี่ย จะช่วยขจัดความกลัวออกจากใจลูกค้าเลย เพราะว่ารู้สึกว่ามีการแบบได้รับการยอมรับแล้วอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วทีเนี้ย การกำจัดความกลัวเพื่อดึงศักยภาพออกมา เราต้องเข้าใจก่อนว่าความกลัวเนี่ยมีจุดจุดเริ่มต้นอย่างไร ให้เราพิจารณาตั้งแต่วัยเด็กเลยค่ะ ว่าเราแบบมีอะไรที่ส่งผลต่อตัวเอง ทำสิ่งใดที่เราสามารถลดทอนความกลัวในตัวเองแล้วก็ผู้อื่นให้เหลือน้อยที่สุด ด้วยการถามคำถามสี่ข้อนี้นะคะ ก็คือ หนึ่ง ตอนนี้เราอยู่ตรงจุดไหน สอง เรามาถึงจุดนี้ได้ยังไง ให้พิจารณาเลยว่าแบบมีต้นตอความกลัวมาจากไหน ข้อสาม เราต้องการที่จะไปอยู่ตรงจุดไหนในอนาคต ข้อสี่ แล้วเราจะไปถึงจุดนั้นได้อย่างไรนะคะ คือความกลัวเนี่ยค่ะ มันเป็นสิ่งที่เราเรียนรู้นะคะ มาตั้งแต่ตอนทารกเลย ตั้งแต่ตอนที่เราเกิดมาเลยค่ะ มันเป็นวิธีคิดแล้วก็รู้สึกกับกับตัวเองนะคะ แล้วก็โลกรอบตัวเลย คือพอเด็กเกิดมาสังเกตนะคะ ลูกๆเราหลานๆเรานะคะ เขาจะไม่มีความกลัวอะไรเลย เขาจะแบบ เชื่อว่าเขาทำได้ทุกอย่าง แล้วก็ไม่ยับยั้งชั่งใจอะไรด้วย แล้วก็ไม่สงวนท่าที คือทำแล้วพูดทุกอย่างทำตามที่ต้องการเลยอะค่ะ ทีนี้เนี่ย การที่แบบได้ยินเขาว่า ไม่ได้นะ ทำไม่ได้นะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ให้เขาหยุดบวกกับอารมณ์โกรธนะคะ ที่แบบเราใส่ไปกับเขาเนี่ย ทำให้เด็กเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ แล้วก็ไร้ความสามารถ ไม่เอาไหน ทำให้ไม่กล้าที่จะลองสิ่งแปลกใหม่ที่แตกต่างจากเดิมนะคะ แล้วก็ ซึมซับคำว่าฉันทำไม่ได้ เกิดความคิดว่า เฮ้ย ถ้ามันไม่ได้ผลล่ะ ถ้าทำแล้วล้มเหลวล่ะ พ่อแม่จะโมโหหรือเปล่า จะตำหนิฉันไหม ไม่ยอมรับในตัวฉันไหม คือตรงนี้มันเป็นการสั่นคลอนความปลอดภัยนะคะ ปัญหาทุกอย่างในวัยผู้ใหญ่อะค่ะ จะเกิดจากวัยเด็ก เด็กอะค่ะ ต้องการความรัก แล้วก็การตอบสนองความต้องการส่วนลึกเลย ก็คือความมั่นคงและความปลอดภัย คือถ้าเขารู้สึกว่าเขาไม่มั่นคง แล้วก็ไม่ปลอดภัยนะคะ เขาก็จะกลายเป็นคนขี้กังวล หวาดกลัว แล้วเขาก็ วัดว่าตัวเองเนี่ยปลอดภัยมากแค่ไหน ก็คือดูจากเวลาที่เขาร้องไห้อะค่ะ แล้วแบบ พ่อแม่มาปลอบเขาเร็วแค่ไหนเนี่ยค่ะ มันจะกำหนดเลยนะคะ แล้วก็ โดยส่วนใหญ่เนี่ยค่ะ คนเราเนี่ยชอบใช้ความรักมาควบคุมนะคะ ทำให้มนุษย์เนี่ยเกิดความกลัว เพราะว่าการใช้ความรักมาควบคุมเนี่ยมันง่ายแล้วก็รวดเร็ว อย่างเช่นแบบว่า เนี่ยต้องทำแบบนี้นะ ถ้าไม่ทำนะ พ่อแม่จะไม่รักนะ ถ้าตรงนี้ไม่ทำนะ สามีจะไม่รัก ภรรยาจะไม่รักอะไรเงี้ย จะทำให้รู้สึกว่าเกิดความกลัวในจิตใต้สำนึกเลยว่า จะต้องทำให้คนอื่นพอใจ ยิ่งแบบตอนเด็กถ้าแบบพ่อแม่ใช้เครื่องมือด้วยการใช้ความรักมาเป็นเครื่องมือเนี่ยนะคะ จะทำให้เด็กแบบกลัวการถูกปฏิเสธมากๆเลย โตมาก็ยังกลัวนะคะ แล้วก็ให้ความสำคัญกับข้อคิดเห็นที่คนอื่นเขามองอะค่ะ แล้วก็จะไม่กล้าทำสิ่งที่คนอื่นไม่พอใจเลย แล้วก็จะรู้สึกผิดมากๆ เมื่อทำให้ใครไม่พอใจ แล้วก็จะพยายามทำให้ตัวเองเนี่ยได้รับการยอมรับแล้วก็ความเห็นชอบ เพราะฉะนั้นนะคะ ตั้งแต่เด็กเลย พ่อแม่ควรที่จะให้ลูกตัดสินใจอย่างอิสระด้วยตัวเองว่าเขาอยากทำหรือไม่อยากทำอะไร พ่อแม่จะสนับสนุนเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เขาก็จะมีทางเดินเป็นของตัวเอง แล้วก็ไม่วิตก ไม่คล้อยตามคนอื่น แล้วก็ภูมิใจ แล้วก็มั่นใจในตัวเองค่ะ คือพ่อแม่นะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องสอนลูกว่าลูกต้องทำอะไร แต่ว่าแค่ทำตัวเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเท่านั้นพอค่ะ แล้วทีนี้เนี่ย สมมุติว่าเราแบบ ก็เราโตแล้วเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ยนะคะ เรากลัวอยู่อ่ะ แล้วเราจะทำยังไงอะค่ะ ถึงจะหายกลัวได้ จะมีวิธีที่ทรงพลังมากที่สุดเลยนะคะ ก็คือว่าให้พูดกับตัวเองเลยค่ะ พอเมื่อไหร่ที่เราเริ่มกลัวนะคะ พูดเลยค่ะว่าฉันทำได้ ฉันทำได้ ฉันทำได้ พูดไปเลยจนกว่าความกลัวนั้นจะหายไป แล้วก็ความมั่นใจเข้ามาแทนที่นะคะ แล้วทีนี้เนี่ย ถ้าเราทำธุรกิจนะคะ เราจะเปลี่ยนความกลัวความล้มเหลวในสายตาพนักงานได้อย่างไร แบบก็คือเปลี่ยนเลยค่ะว่าบอกเขาเลยค่ะว่าความผิดพลาดเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลเสียนะ มันเป็นเหมือนลมหายใจนะ ให้ทำอย่างสุดความสามารถเลย มันเป็นเรื่องธรรมดา หากล้มเหลวเนี่ยก็ให้เป็นประสบการณ์ในการเรียนรู้แล้วก็ก้าวเดินต่อไป แล้วก็ถ้าคนไหนที่เขากล้าที่จะเสี่ยงนะคะ ให้เราแบบไปยินดีกับเขาเลย แล้วก็ฉลองให้กับความผิดพลาดนะคะ ก็จะเป็นวิธีการขจัดความกลัวให้กับพนักงานมากๆเลย แล้วก็สร้างสภาพแวดล้อมให้แบบมีอิสระในการพูดคุย แล้วก็แสดงความคิดอย่างชัดเจนค่ะ เปิดเผยได้เลย ไม่ต้องกลัวว่าจะมีคนโกรธ ทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็จดจ่อกับวิธีแก้ปัญหามากกว่าตัวปัญหา ทุกคนเนี่ยจะมองสิ่งที่ทำได้ จดจ่อกับอนาคต แล้วก็จะไม่หาคนผิดมาเพื่อตำหนินะคะ แล้วก็เลิกวิจารณ์เลย เขาจะหันไปรับผิดชอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ว่าถ้าเราแบบตำหนิ คือตัวเราเนี่ยแหละค่ะ จะเป็นคนที่แบบทำให้เขาไม่กล้าที่จะลองอะไรใหม่ๆ ไม่กล้าที่จะบอกข่าวร้ายนะคะ คือการกำจัดอารมณ์แง่ลบที่ดีที่สุดอะค่ะ ก็คือให้เราแทนที่ด้วยการคิดบวก เพราะว่าคนเราเนี่ยจะจดจ่อกับอารมณ์อะไรเนี่ยได้เพียงเรื่องเดียวเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทำให้เราควบคุมความคิดให้ได้ก็จะมีผลต่อสถานการณ์ได้ทันทีเลยค่ะ ธุรกิจนะคะมันต้องเกิดปัญหาอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะใหญ่หรือเล็กนะคะ หัวหน้าก็คือนักแก้ปัญหา ให้เราเอาชนะอุปสรรคแล้วก็ตัดสินใจในเรื่องต่างๆ ขจัดความกลัวสร้างสภาพแวด เอ่อ สร้างสภาพแวดล้อมให้ได้แบบนี้นะคะ ก็จะทำให้การทำงานราบรื่นมากๆเลย ไม่มีคำล้มเหลวในความคิดผู้นำ มีแต่บทเรียนที่น่าสนใจแล้วก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ในโลกธุรกิจ เมื่อเกิดข้อผิดพลาดเกิดขึ้นนะคะ ให้เรารับรู้เลยว่าเราจะต้องรับผิดชอบเอง แล้วเราจะได้เรียนรู้อะไรบ้างนะคะ มองไปยังอนาคตเลยค่ะ ว่าครั้งต่อไปเนี่ยจะทำสิ่งนี้ไม่ทำสิ่งนี้ คือให้ไปจดจ่อกับอนาคตแทน แทนที่จะไปวิจารณ์จดจ่อกับอดีตที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ มันจะเกิดความโกรธค่ะ แล้วก็ปกป้องตัวเอง แล้วก็หวาดกลัว ไม่กล้าที่จะเสี่ยงในอนาคตนะคะ ให้เราถามคำถามเลยค่ะว่า อะไรคือเป้าหมายที่เราฝันเอาไว้นะคะ ถ้าเรารู้ว่ามันไม่มีทางล้มเหลวเด็ดขาดค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ พัฒนาวันวันละหนึ่งองศากับจูนนะคะ วันหนึ่งวันสิบวันอาจจะไม่เห็นอะไรนะคะ แต่ว่าร้อยวันล่ะพันวันล่ะ จะเปลี่ยนแปลงไปโดยไม่เห็นเค้าโครงเดิมเลยนะคะ แล้วมาพบกับจูนใหม่นะคะ กับเพจองศาที่หายไป สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆและคลิปเด็ดๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ